ก็คือคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราไปค่ายกับโรงเรียน ซึ่งก็คืออันนี้จะเป็น1วันก่อนที่เราจะไปค่ายกัน ก็ในคลิปก็คือตอนนี้เรากำลังทำงานชีวะอยู่ จริงๆมันไม่ต้องอัดก็ได้ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย แต่ว่าเราอยากอัดเฉยๆทุกคนนั่นแหละ แล้วก็เรา วันนั้นจะเป็นวันที่เราได้ใส่ชุดพละกับกระโปรงนักเรียนแล้วมันน่ารักดี จริงๆก็มองไม่เห็นหรอก แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันน่ารักดีก็เลยอัดมาหน่อย ก็คือคลิปนี้อยู่ๆก็มีพิธีกรเราไปฟังพิธีกรดีกว่าทุกคน
การเข้าไปแทรกตอนนี้เราอยู่กันที่โรบินสัน
มันเอาอีกแล้ว
นะคะทุกคน
เอาละค่ะ วันนี้เราจะไป
เห็นไหมกูมีพิธีกรสองคนเลยเห็นไหม
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เดี๋ยวเราจะไปกินขนมเอ้ยกินอาหารที่ food court นะคะ แต่ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Potato Corner นะคะ เพราะว่าเราจะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่แบบเป็นอเมซอน
ใช่แล้วค่ะรัศมี
เออวิชาเขารู้งานเขาเอาอะ เอาอะ
แล้วมันทำไม
ใครเป็นคลิปละหนึ่ง
เอาแล้วกูเลยกิน อย่าพูดเลยอย่าพูดเลย เดี๋ยวเสียงเราแย่ไป
ทุกคนอย่าป้วงอย่าจ้วงพร้อมกันได้ไหมกูกลัวมันล้มอ่ะ
แล้วนี่เราทำอะไรกันอยู่อะ เฮ้ยมึงแข็งมาก
จริงจ้าแข็งไหมอะ
โอ้น้ำแข็ง มีอุ้ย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 
ก็คือพี่ม.5 เขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะทุกคน น้ำแข็งใสถ้วยหนึ่งกินกัน6คนได้
ไม่กินมัน
ใครกินมันบ้างวะ เพราะทำไมเราไม่เลือกอะ
อันนี้ก็คือมันมีงานอยู่ข้างหน้าห้างก็เลยแวะซื้อน้ำแตงโมปั่นก่อน แล้วก็กลับบ้าน ก็คือจริงๆอ่ะเราร้องเพลงกันเยอะมาก เราอัดคลิปที่เราร้องเพลงกันไว้เยอะมาก คือเดินทางจากแบบเราอยู่ตรัง เดินทางจากตรังไปวลัยลักษณ์มันใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วคือร้องเพลงตลอดทั้งทางอ่ะทุกคน แล้วมันก็เลยมีคลิปแบบร้องเพลงเยอะมาก แต่ว่าจริงๆเราอยากลงนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้เราก็เลยไม่ได้ลงนะทุกคน อันนี้ก็คือถึงวลัยลักษณ์แล้ว แล้วก็จะเดินไปที่ตึกเรียน น่าจะเป็นตึกเรียนแพทย์ ก็คือมหาลัยกว้างมาก แบบมากๆ แลบแรกที่เราเรียนวันนี้ก็คือแลบแพทย์เรียนอะไรก็ มีใส่ชุดผ่าตัดซึ่งเรารู้สึกว่ามันใส่ยากมากจริงๆ เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายตอนใส่ชุดให้ดูแต่ว่ามันมีความแบบทุลักทุเลมากอยู่
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในห้อง อะไรสักอย่างแต่ว่าเรากำลังแลบใช่แต่ว่า
แลบแพทย์แลบแพทย์ก็คือ
เราจะตอนนี้คือเราอะมีการได้ใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อกาวทุกคน ใส่เสื้อกาวแล้วก็ใส่ถุงมือด้วย
ใช่นี
ลำบากมากนะ จริงลำบากมาก
จริงมันใส่ยากมากมันเป็นครั้งแรกที่ใส่แล้วมันใส่ยากมาก
มันจริงไป จริง จริงแล้วดูผม
เออนี่ไม่ชินหน้าตัวเองเลยนี่เป็นใครวะงงมากแต่แบบ
โล้นเวอร์เถอะ จริงจริง
เจ๋ง
จริง
สุดๆไปเลยเออ
ใดๆก็คืออาจารย์น่ารักมากก็คือด้วยความที่พวกเราก็ไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้กันบ่อยๆอะไรประมาณนี้อาจารย์ก็เลยให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วคือพวกเราทำอะไรทำคอนเทนต์งงมากน่าจะเป็นเพลงเอาใจลงใจเล่นนะทุกคน แล้วก็ อยู่ๆก็คือเพื่อนเราก็เรียกรวม ไปถ่ายรูปรวมห้องก็คือตอนแรกเราคิดว่าน่าจะกด ปิดไปแล้วกดแบบหยุดวิดีโอไปแล้วแต่ว่าไม่ใช่เนาะก็คือยังถ่ายอยู่ ด้วยความจะได้เห็นความวุ่นวายแบบวุ่นวายสุดๆ แล้วก็พอถอดเสื้อกาวอะไรอย่างนี้เสร็จก็มาเรียน การใช้ stethoscope ต่อซึ่งมีความวุ่นวายมากก็ไม่เคยใช้อีกนั่นแหละอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายสุดๆไปเลยทุกคน คือวุ่นวายกับตัวเองคนเดียวอะประมาณนั้น แล้วสักพักก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับตัวเองคนเดียวไปวุ่นวายกับเพื่อนด้วย นั่นแหละทุกคน แล้วเพื่อนก็จะมาวุ่นวายกับเราต่อด้วย <laughs> ก็คืออะไรไม่รู้แต่ว่าวุ่นวายกันไปวุ่นวายกันมาอยู่สองคนนั่นแหละ อันนี้ก็คือวุ่นวายกันอยู่สองคนจริงๆ เพราะว่าเราทำแผลให้เพื่อนเสร็จไปแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ เราก็เลย ถ่ายคลิปที่เพื่อนทำแผลให้เราแทนมันเป็นแผลปลอมนะทุกคนแล้วก็ ก็คือเรียนทำแผลนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นการดูกล้องจุลทรรศน์แบบ10คนดู ต่อไปมันก็จะมีพยาธิก็ไม่เหมาะกับคนที่กำลังกินข้าวนะทุกคน ก็คือเขาจะมีให้ดูพยาธิ หลักๆก็เป็นพยาธิแล้วก็มีเซลล์เม็ดเลือดด้วย แต่ว่าเราจำไม่ได้ว่าเราถ่ายอะไรมาบ้าง แต่ว่ามันมีความถ่ายยากแล้วก็อันเนี้ยหน้าตาเหมือนเนื้อวากิวเลยทุกคนแต่มันคือพยาธิ
เขาเหมือนเครื่องคิด
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นตัวของเซลล์เม็ดเลือด
White blood cell differential อะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะ
อันนี้ก็เป็นการฝึกเจาะเลือดคิดว่าถ้าเป็นคนไข้จริงๆก็คือ คนไข้อาจจะคิดได้เพราะว่าเป็นการเจาะเลือดที่ น่าจะเจ็บ <laughs> น่าจะเจ็บมากจริงๆทุกคน แบบแรกก็จะมีประมาณนี้ก็มีอะไรให้ทำเยอะแบบเยอะมากๆเลยอะ
ความชัดเป็นศูนย์
แลบนี้ก็จะเป็นแลบฟิสิกส์เป็นแลบที่2ของวันนี้ก็ จะมีการทดสอบเกี่ยวกับสมบัติเชิงคลื่นของแสง ซึ่งมันจะตรงกับเรื่องที่เราเรียนอยู่ที่โรงเรียน ก็จะมีเรื่องของ grating เลี้ยวเบนแทรกสอด การหักเหแล้วก็การสะท้อนแสงอะไรประมาณนั้น ส่วนใหญ่เราจะไม่อยู่ในเฟรมเลยทุกคน เราแทบจะไม่อยู่ในเฟรมนี้เลย เพราะว่าเราเป็นคนเขียนรายงานอยู่ข้างๆ ก็คือเรียนแลบเสร็จแล้ววันนี้ครูก็พาไปสกายวอล์ก
25ใช่ปะ
ก็มัน ไม่เหมาะกับคนที่กลัวความสูงมากๆ
เรามายืนอยู่บนนี้ได้อย่างไร
ก็คือว่า ตอนนี้ก็คือ
ล็อกสองล็อก
กำลังจะเดินลงไปจากเขาเรียกว่าอะไรนะ
สกายวอล์กนะคะ
สกายวอล์กที่ Walailak ใช่
ตอนนั้นเรากำลังเจอเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นนะไม่รู้ทำอะไรตรงนั้น
ก็ มันสวยมากทุกคนมันแบบ
นั่งทำอะไรไม่รู้
แสงมันสวยมากเลย อันนี้เรามาตอนประมาณแบบ เกือบ5 โมงกี่โมงวะ5 โมงไหมประมาณนั้น
5 โมงตอนนี้5 โมงกว่าๆแล้วฮิต
เออ 5 โมงกว่าๆแสงสวยมาก ถ้ามาตอนแบบเย็นๆแบบ แจ่มใสดวงอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยเออมันจะสวย มันจะสวยแบบสวยมากสวยกว่านี้อีก แต่ว่าแบบต้องไม่กลัวความสูงนะ
อันยอง
ก็คือว่าตอนนี้เดินลงมาจาก
สกายวอล์กแล้วนะคะทุกคน
อันนี้เดินลงมาจากอันนี้แล้ว แล้วก็มันจะมีทางไป เดินชมธรรมชาติ
ทางออกใช่กับทางนี้เราก็เลยเลือกทางนี้
แล้วเราก็กำลังจะ เดินไปชมธรรมชาติ ซึ่งก็คือต้นไม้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 
ใช่ ใช่
ที่เราไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่อาจจะมีงูออกมา
จริง
อุ้ยขอเพลงที่มีงูออก
ร้องเพลงดิ
ตื้อดื้อดื้อ
มา อุ้ย
เอออันเนี้ย
ตืดตืด
เหมือนกูเหมือน
ถูกอ่ะ
ตืด
กูมาคนเดียวเลย
ตืด
เออจริง ดูเหงาจัดนิชา
เอาเปรี้ยว
ก็เดินนะทุกคนเดินเดินไปเรื่อยๆ
มาสี่คนเหงาจัง
เดินรับลมและยุงไปพร้อมๆกัน
ตรงข้ามสกายวอล์กมันจะมีเป็นสวน มันชื่ออะไรอะไร มันเขียนว่าอุทยานพฤกษศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งเราจำไม่ได้อะแต่ว่ามันสวยมาก มันมีจักรยานให้เช่าด้วย แล้วก็บรรยากาศมันแบบดีอะมันเย็นๆร่มรื่นดี
โรงเรียนให้เงินมาคนละ40 บาทเย
เยอะเวอร์
้
ตอนแรกแกบอกว่าให้25นะ
จริงก็เยอะกว่าเดิมแล้ว
จริง
เลิศ
อันนี้มันก็จะมีงานใน Walailak ก็คือเป็น feel งานวัดก็มีของกินขายได้แหละทุกคน แล้วก็อย่างแรกเลยก็โค้กวุ้นขาดโค้กไม่ได้นะคะ ขาดน้ำอัดลมไม่ได้ว่างั้นดีกว่า แล้วก็มากินมื้อเย็นก็ มื้อเย็นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็คืออันนี้คือแลบที่เราชอบที่สุดก็คือแลบกว่าจะเป็นยาเม็ด เป็นแลบที่ ทำยานั่นแหละ ก็ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นการทำยาที่แบบตอกตรงๆ ไม่ได้ทำแกรนู อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ ตอกยา อันนี้เป็นเครื่องตอกยาแบบหมุนมือ ก็ใส่ผงยา เรียกว่าอะไรผงยาไหม <laughs> ที่เราแบบทำเมื่อกี้ลงไป ในแม่พิมพ์ แม่พิมพ์เนี้ยเขาจะเซตไว้ให้แล้ว แล้วก็ใส่ให้มันพูนๆ แล้วก็ค่อยปัดออก ก็หลังจากนั้นก็หมุน มันใช้แรงอยู่พอสมควร แต่ว่าบางเครื่องก็ไม่ได้ใช้แรงมาก อันนี้ก็จะเป็นยาของกลุ่มเราที่ทำออกมา อันนี้ก็จะเป็นการทำแกรนู ซึ่ง มันต้องใช้ ลูกกรงแล้วลูกกรงอ่ะ มันต้องจับแบบดินสอ ตอนแรกๆอ่ะจับไปมันก็ไม่ได้ยากอะไร แต่พอจับแล้วก็บดไปสักพักอ่ะ มันเหนื่อยมากทุกคน <laughs> มันเหนื่อยอ่ะ ก็คือ เขาทำก็อาจจะดูแบบ ง่าย พอเราทำก็คือหกเลอะเทอะสุดๆไปเลย
เติมไปเรื่อยๆแล้วดูให้พอมันชื้นแล้วน้องก็
อันนี้ก็จะเป็นแกนูที่อบแล้วแลบเภสัชก็จะมีประมาณนี้
นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
แลบกว่าจะเป็นยาเม็ดนั่นแหละก็คือเภสัชนั่นแหละทุกคนเราชอบมากสนุกมากเลยอะ
ของเภสัชเผื่อนั้น ส่วนเล็กๆ จะได้
อันนี้ก็จะเป็นแลบสุดท้ายก็คือแลบจุลชีพในอาหารเสีย ก็จะมีการทำสไลด์เอง สเมียร์เชื้อ ย้อมแกรมเอง แล้วก็จะได้ดูกล้องจุลทรรศน์แบบคนละตัวปรับเอง ทำทุกอย่างเอง แล้วก็อันนี้จะมีเป็น สไลด์ที่เขาทำไว้ให้แล้ว เป็นสไลด์ตัวอย่าง เขาทำสวยมากทุกคน ตัดมาที่เราทำก็คือ ย้อมติดบ้างไม่ติดบ้าง